สำหรับใครที่เป็นเบาหวานและไม่อยากต้องใช้ยานะไม่ว่าจะเป็นยาฉีดยากินนะคะไปตลอดชีวิตนะห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะกับเจ็ดเคล็ดลับนะลดระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะวันนี้เนี่ยพี่กานต์มีเจ็ดเคล็ดลับดีๆนะคะในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะโดยที่ไม่ใช้ยานะเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวนะคะก็หลายๆคนน่าจะทราบแล้วเบาหวานเป็นภัยเงียบนะที่แบบว่าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดแบบหลายๆโรคตามมาได้นะคะทำให้แผลหายช้านะถ้าเกิดว่าคุณมีแผลเนี่ยแผลคุณจะหายช้านะเกิดเบาหวานขึ้นตานะอาจจะทำให้จอประสาทตาเสื่อมอาจจะทำให้คุณเนี่ยตาบอดได้นะคะเบาหวานลงไตอาจจะทำให้คุณมีไตวายไตเสื่อมและอาจจะต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นนะจำเป็นมากๆเลยซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถที่จะคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะเราสามารถที่จะคุมได้ในหลายๆโรคนะสามารถที่จะปลอดภัยจากหลายๆโรคนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดและตามไปดูกันเลยนะคะกับเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะก็คือถ้าคุณอยากที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคุณจะต้องดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะคะพี่กานต์เน้นย้ำนะน้ำเปล่านะคะไม่ใช่น้ำหวานนะไม่ใช่น้ำอัดลมไม่ใช่นมนะคะน้ำเปล่านะให้เพียงพอก็คือ สองจุดห้าถึงสาม ลิตรต่อหนึ่งวันนะคะถ้าหากว่าเป็นไปได้นะแต่ถ้าหากใครรู้สึกว่าดื่มไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเอาสักประมาณสักสองลิตรก็ได้หรือถ้าหากว่าใครที่อยากได้แบบเป๊ะๆนะก็ให้เอาน้ำหนักตัวของเราเนี่ยคูณกับสามสิบนะคะจำนวนมันจะออกมาเป็นซีซีต่อหนึ่งวันนะคะอันนี้ลองคำนวณดูนะถ้าใครแบบอยากเป๊ะมากๆเลยก็คือแบบเอ๊ะเราตัวเล็กเราคงแบบว่าดื่มได้ไม่ถึงสามลิตรหรอกอะไรอย่างเงี้ยลองคำนวณดูเอาน้ำหนักตัวเองคูณกับสามสิบก็จะได้เป็นปริมาณน้ำที่ควรดื่มในแต่ละวันนะคะหน่วยเป็นซีซีนะคะลองดูนะทำไมเวลาที่เราดื่มน้ำเข้าไปให้เพียงพอแล้วมันถึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ก็เพราะว่าถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอมันจะไปกระตุ้นในเรื่องของระบบการเผาผลาญของร่างกายนะคะและที่สำคัญก็คือเมื่อเราเนี่ยมีการเผาผลาญเยอะนะส่วนใหญ่แล้วพลังงานที่เราเผาผลาญเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็คือกลุ่มของแป้งและน้ำตาลนั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่โดนเผาผลาญไปเยอะๆโดนสลายไปเยอะๆนะระดับน้ำตาลในเลือดก็เลยลดลงนะคะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะง่ายๆนี่เองนะอยากให้พวกเราทำให้ได้นะคะดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะ สองจุดห้าถึงสาม ลิตรถ้าใครอยากได้แบบละเอียดมากๆนะก็เอาน้ำหนักตัวคูณสามสิบนะหน่วยจะออกมาเป็นซีซีนะคะอันนั้นคือ น้ำที่เราควรดื่มในแต่ละวันนะคะ มาถึงเคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือให้พวกเราเนี่ยทานข้าวแป้งน้ำตาลของหวานให้น้อยลงนะคะ อันนี้นะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ถ้าหากว่าไม่อยากให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันสูงเกินไปนะ เราก็ต้องทานอาหารเหล่านี้เนี่ยให้มันลดลงนะ ข้าวแป้งน้ำตาลของหวานเครื่องดื่มรสหวานต่างๆนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราทานสิ่งพวกนี้เข้าไปเยอะๆนะ อย่างเช่นกลุ่มข้าวแป้งพอผ่านการย่อยสลายแล้วก็จะได้มาเป็นน้ำตาลนะ ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มน้ำตาลหรือว่าของหวานแล้ว อันนี้ก็คือได้มาเป็นน้ำตาลเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยบริโภคของแบบนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ยร่างกายจะเกิดภาวะหนึ่งเรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ หรือว่า insulin resistance นะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยแบบเวลาที่มีน้ำตาลเข้าไปเยอะมากๆ ร่างกายบอกว่าฉันรับไม่ไหวแล้ว ฉันไม่สามารถที่จะเก็บน้ำตาลเข้าไปสู่เซลล์ได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว น้ำตาลก็เลยลอยเคว้งคว้างอยู่ในหลอดเลือดนะคะ เวลาที่เราเจาะเลือดไปเนี่ย เราก็จะได้น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ซึ่งจะทำให้มีผลต่างๆตามมานะ อย่างเช่นเบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไตนะ หลอดเลือดเสื่อม เซลล์เสื่อม อะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างที่ตามมานะคะ เพราะฉะนั้นบริโภคสิ่งเหล่านี้ให้น้อยลงนะคะ และกับคำถามที่หลายๆคนมักจะถามว่าแล้วถ้าใช้สารให้ความหวานที่ไม่ใช่น้ำตาล อย่างเช่นน้ำตาลเทียม หญ้าหวาน หรือว่าการดื่มเครื่องดื่ม zero sugar ต่างๆเนี่ยมันมีผลไหมคะกับเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้จากการที่พี่กานต์รวบรวมข้อมูลมาเนี่ยก็คือว่าของเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้นนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะทำให้เราเนี่ยติดหวานนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเราอยากได้ความหวานเราก็ใช้ของพวกนี้เข้าไป และมันทำให้ลิ้นเราเนี่ยคุ้นเคยกับความหวานไปตลอดนะ เมื่อถึงเวลาที่แบบว่าต้องไปทานขนมหวานอื่นๆที่เขาไม่ได้ใช้น้ำตาเทียม ไม่ได้ใช้น้ำตาลหญ้าหวานหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังต้องติดหวานอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือควรจะแก้ที่ตัวเรานะคะ ก็คือว่าถึงแม้จะใช้สารให้ความหวานทดแทนน้ำตาล แต่ก็อยากให้ใช้ในปริมาณน้อยๆ ฝึกลิ้นของตัวเราเองให้กินหวานให้น้อยที่สุดนะคะ เอาแค่หวานน้อยๆก็อร่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ฝึกตัวเองแบบนั้นนะ สักพักหนึ่งเราจะชินกับรสชาติประมาณนี้ มันจะเป็นผลดีกับสุขภาพของเราในระยะยาวนะคะ อันนี้ฝากเอาไว้นะ ข้าวแป้งน้ำตาลของหวานเครื่องดื่มรสหวานนะคะ ให้น้อยๆสักนิดนึง หรือถ้าหากว่าจะใช้พวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็ใช้น้อยๆ เพื่อเป็นการฝึกลิ้นของตัวเราเองนะคะและเพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าชอบซื้อเครื่องดื่มตามร้านสะดวกซื้อนะคะ พวกชาสำเร็จรูปหรือว่า เครื่องดื่มสำเร็จรูปต่างๆอะไรอย่างนี้นะ พี่กานต์อยากให้พวกเราเนี่ยอ่านฉลากโภชนาการสักนิดนึง เขาจะมีเขียนเอาไว้เลยนะ บางทีเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีจำนวนน้ำตาลเท่าไหร่นะ แต่ว่าบางทีบางชนิดเนี่ยก็จะเขียนว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยดูฉลากโภชนาการสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเลือกทานอาหารนั้นๆนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่สามนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้โดยไม่ใช้ยานะ ก็คือ เวลาที่จะทานข้าวนะคะ ให้ใช้จานนะ จานแบบจานไซส์มาตรฐานนะ ก็คือจานประมาณ เก้า นิ้วนะ ให้แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ สองส่วนเนี่ยให้เป็นผักนะ หนึ่งส่วนให้เป็นข้าวหรือไม่ก็แป้งนะ อาจจะเป็นข้าวก็ได้ขนมจีนก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นกลุ่มโปรตีนนะคะ ให้แบ่งประมาณอย่างนี้นะ ผักสองส่วนข้าวหนึ่งส่วนและโปรตีนหรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยอีกหนึ่งส่วนนะคะอันนี้เนี่ยจะดีต่อสุขภาพถึงเคล็ดลับที่สี่นะคะ ถ้าหากว่าเราอยากลดระดับน้ำตาลในเลือดนะ ก็คือพยายามเลือกบริโภคข้าวที่แบบว่าไม่ได้ผ่านการขัดสีเยอะนะ อย่างเช่นข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะคะ ทำไมสองอย่างนี้ถึงดีกับคนไข้เบาหวานนะ เพราะว่าข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่เนี่ยมันจะมีกากใยเยอะ เพราะว่าโดนขัดสีออกไปน้อยนะคะ กากใยเหล่านี้แหละให้นึกถึงฟองน้ำที่มันวิ่งผ่านทางเดินอาหารเราไปนะ เจ้าฟองน้ำนี้เนี่ยมันจะไปดูดซับน้ำตาลอย่างนั้นพอเจ้ากากใยตัวนี้รวมกับน้ำตาลแล้ว ก็สามารถที่จะขับถ่ายออกมาเป็นใยอาหารนะคะ ทำให้เป็นตัวลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ อันนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของข้าวกล้องแล้วก็ข้าวไรเบอรี่เนี่ยมันมีดัชนีน้ำตาลต่ำนะ ดัชนีน้ำตาลคืออาหารอะไรก็ตามที่เราทานเข้าไปแล้ว แล้วมันแปลงร่างไปเป็นน้ำตาลได้อย่างช้าๆ อันนี้เรียกว่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนไข้เบาหวาน เพราะว่าพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยบางอย่างนะ อย่างเช่นถ้าเป็นข้าวขาวข้าวหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ย เวลากินเข้าไปปุ๊บระดับน้ำตาลจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยแต่ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่เนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นทีละน้อยทีละน้อย และไม่ได้สูงมากนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะ ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าสามารถที่จะเลือกทานได้นะ ก็แนะนำเป็นข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะคะ จะช่วยได้ในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดที่ห้านะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยได้ทานผลไม้ในทุกมื้อของอาหารนะคะ โดยผลไม้ที่ควรทานเนี่ยควรเป็นผลไม้ที่หวานน้อยนะ เดี๋ยวเป็นการยกตัวอย่างนะคะ ผลไม้หวานน้อยอย่างเช่นสาลี่ แอปเปิ้ลฝรั่ง มะม่วงดิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มกากใยนะคะ และที่สำคัญก็คือน้ำตาลไม่สูงด้วยนะคะ มาถึงเคล็ดลับที่หกนะ ถ้าหากว่าเราอยากจะลดระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่ใช้ยานะคะ ก็คือการออกกำลังกายนะ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว การออกกำลังกายนำนะ ก็คือการออกกำลังกายที่เหนื่อยปานกลางนะคะหนึ่งควรจะได้สักประมาณ สามถึงสี่ วันนะ แล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยควรจะใช้เวลาอย่างน้อยๆ แล้วก็คือประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลที่มันมีอยู่ในตัวเราจากการทานอาหารเข้าไปนี่แหละนะคะนะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย แล้วก็สองก็คือช่วยในเรื่องของการลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมได้ด้วยนะคะเคล็ดลับสุดท้ายนะ เคล็ดลับที่เจ็ดนะคะ ก็คือพยายามลดความเครียดนะคะ หลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้สักทีหนึ่งนะ เดี๋ยวแบบว่าน้ำตาลสูงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะเครียดนะ น้ำตาลมันจะหลั่งออกมาแบบเยอะมากๆเลย เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยแบบฉลาดมากอัจฉริยะมากมากๆเลยนะ ก็คือจะเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่เราเครียดเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรที่แบบว่ามันต้องต่อสู้ มันต้องแบบใช้พลังสมองมันต้องใช้พลังกายใช้พลังใจอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเตรียมร่างกายให้พร้อมโดยการสลายน้ำตาลออกมาให้อยู่ในกระแสเลือดเพื่อจะให้ร่างกายเนี่ยได้ใช้น้ำตาลเหล่านั้นเนี่ยไปเป็นพลังงานในการต่อสู้นะคะทีนี้เมื่อไหร่ที่แบบว่าเราเครียดอยู่เรื่อยๆนะมันก็มีการสลายเอาน้ำตาลออกมาในกระแสเลือดเนี่ยแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดเลยนะซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะคุมเบาหวานไม่ได้เพราะฉะนั้นพยายามลดความเครียดนะคะเบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่นๆบ้างนะการออกกำลังกายก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้เราเนี่ยลดความเครียดลงมาได้นะคะลองดูนะเดี๋ยวพี่กานต์จะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเจ็ดเคล็ดลับนะลดระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะคะอันนี้อยากให้พวกเราทำนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานแล้วและอยู่ในระยะที่แบบว่าต้องทานยาลดระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าต้องฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะนำเจ็ดเคล็ดลับนี้ไปใช้นะมันจะทำให้คุณเนี่ยแบบว่าสามารถที่จะลดยาฉีดลดยากินลงได้หรือถ้าหากว่าคุณยังไม่เป็นเบาหวานนะคุณจะแบบว่าลดความเสี่ยงของการที่จะเกิดเบาหวานเนี่ยลงมากๆเลยนะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะนะเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอเน้นย้ำนะคะน้ำเปล่านะ สองจุดห้าถึงสาม ลิตรต่อหนึ่งวันนะคะสองทานข้าวแป้งน้ำตาลของหวานให้น้อยลงนะคะและถ้าหากว่าใครเนี่ยเลือกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะอย่างเช่นน้ำตาลหญ้าหวานหรือว่าน้ำตาลเทียมอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามใส่ให้ปริมาณน้อยๆนะเพื่อที่จะฝึกลิ้นของเราเนี่ยให้คุ้นชินกับความหวานน้อยๆแล้วอร่อยนะอร่อยแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะดีต่อสุขภาพในระยะยาวนะคะสามก็คือพยายามแบ่งจานอาหารเนี่ยออกเป็นสี่ส่วนนะสองส่วนเป็นผักหนึ่งส่วนเป็นข้าวแป้งนะคะแล้วก็อีกหนึ่งส่วนเนี่ยเป็นโปรตีนนะคะอันนี้เคล็ดลับที่สี่นะคะก็คือในการเลือกบริโภคข้าวนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยกลัวว่าจะเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะควรเลือกข้าวกล้องหรือไม่ก็ข้าวไรเบอรี่นะคะเพราะสองอย่างนี้มันจะมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำนะคะคือทานเข้าไปแล้วแปลงร่างเป็นน้ำตาลได้ช้านะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมันเองมีกากใยค่อนข้างเยอะเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ของเราเนี่ยมันก็จะไปดูดซับน้ำตาลเอาไว้แล้วก็สามารถที่จะขับออกจากร่างกายได้นะคะเป็นตัวลดปริมาณน้ำตาลในเลือดได้อีกอย่างหนึ่งนะคะเคล็ดลับที่ห้านะคะอยากให้พวกเราเนี่ยทานผลไม้ให้ได้ในทุกๆมื้อนะคะในหนึ่งมื้อควรจะทานให้ได้ประมาณสักหนึ่งกำมือนะหนึ่ง หนึ่งกำมือประมาณนี้นะคะและที่สำคัญก็คือให้เลือกผลไม้ที่หวานน้อยนะอย่างเช่นสาลี่แอปเปิ้ลมะม่วงดิบหรือว่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะหวานน้อยกากใยเยอะจะช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะเคล็ดลับที่หกนะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายนะวันหนึ่งเนี่ยประมาณสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยนะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่โอเคมากๆหรือถ้าหากว่าใครที่แบบว่าไม่มีเวลาในการออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆนะก็พยายามที่แบบว่ามี activity มีกิจกรรมต่างๆนะอย่าหยุดนิ่งมากจนเกินไปนะอาจจะเป็น การแบบว่าปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้หรือว่าการทำงานบ้านอะไรก็จะช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นเดียวกันนะคะและเคล็ดลับสุดท้ายนะอันนี้ก็สำคัญมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะเคล็ดลับที่เจ็ดนะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยลดความเครียดนะเมื่อไหร่ที่เครียดปุ๊บร่างกายจะรับรู้ว่าโอ้มันจะต้องมีการต่อสู้อะไรสักอย่างนึงเกิดขึ้นแล้วแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามแบบว่าเอาน้ำตาลมาให้ใช้เพื่อเป็นพลังงานเนี่ยเยอะมากๆเลยนะก็เลยจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามเลี่ยงนะพยายามลดความเครียดของตัวเองนะคะหาทางออกนะในหลายๆวิธีที่แบบว่ามันเหมาะสมกับตัวเรานะคะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ